กาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนังอัธิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตตวาอิติอิโสภะควายมะราชาโนทาเวกสุวรรณโน มะระนังสุข,ขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะปุตตะกาโมละเพปุตตังธนะกาโมละเพทนังอธิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตตวา อิติปิโสภะควายมาราชาโนทาเวทสุวรรณโนมรนังสุขังอรหังสุขตโตนะโมพุทธายะปุตตะกาโมละเพปุตตังธนะกาโมละเพธนังอัธิ กา,กายกายะยายะเทวานังปิยตังสุตตวาอิติอิโสภะควายมราชาโนทาเวกสุวรรณโนมรนังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะปุตธะกาโม ละเพปุตตังธนกาโมละเพทนังอธิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตตวาอิติปิโสภะควายมราชาโนทาเวทสุวรรณณน,นมรนังสุขัง อรหังสุขตโตนโมพุทธายะปุตตะกาโมละเพปุตตังธนะกาโมละเพทนังอธิกาเยกายยะายะเทวานังปิยตังสุตตวาอิติอิโส พรควายะมะราชาโนทาเวทสุวรรณณนมะระนังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะปุตตะกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพธนังอธิกาเยกายะ ยายะเทวานังปิยตังสุตตวาอิติปิโสภควายะมะราชาโนทาเวทสุวรรณโนมระนังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนังอธิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตตวาอิติอิโสภควายมะราชาโนทาเวทสุวรรณโนมรนังสุขังอรหังสุขโต นโมพุทธายะปุตตะกาโมละเพปุตตังธนะกาโมละเพทนังอัธิกาเยกายยายะเทวานังปิยตังสุตตวาอิติปิโสภควา ยะมะราชาโนทาเวทสุวรรณโนมรนังสุขังอรหังสุขตโตนะโมพุทธายะปุตตะกาโมะละเพปุตตังธนะกาโมะละเพธนังอธิกาเยกายะยายะ เทวานังปิยตังสุตตวาอิติอิโสภควายมะราชาโนทาเวทสุวรรณโนมะรนังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะปุตตะกาโมละเพปุตตังธนะ กาโมละเพทนังอัธิกาเยกายยะายะเทวานังปิยตังสุตตวาอิติอิโสภควายมาราชาโนทาเวทสุวรรณนมระนังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ตะกาโมละเพปุตังธนกาโมละเพทนังอัธิกาเยกายายายะเทวานังปิยตังสุตตวาอิติอิโสภะควายมะราชาโนทาเวทสุวรรณโน มะระนังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะปุตตะกาโมละเพปุตตังธนะกาโมละเพธนังอัธิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตตวา อิติอิโสภควายมะราชาโนทาเวทสุวรรณโนมระนังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะปุตตะกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพธนังอธิ กาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตตวาอิติอิโสภควายมราชาโนทาเวทสุวรรณโนมรนังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะปุตตะกาโม ละเพปุตตังธนกาโมละเพทนังอธิกาเยกายายะายะเทวานังปิยตังสุตตวาอิติปิโสภควายมราชาโนทาเวทสุวรรณโนมรนังสุขัง อรหังสุขตโตนโมพุทธายะปุตตะกาโมละเพปุตตังธนะกาโมละเพทนังอธิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตตะวาอิติอิโส พระควายะมะราชาโนทาเวทสุวรรณโนมรนังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธ,ธายะปุตตะกาโมละเพปุตตังธนะกาโมละเพธนังอธิกาเย กายะยายะเทวานังปิยตังสุตตวาอิติปิโสภควายะมะราชาโนทาเวกสุวรรณโนมรนังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะปุตธะกาโม ละเพปุตตังธนกาโมละเพทนังอัธิกาเยกายายะายะเทวานังปิยตังสุตตวาอิติปิโสภะควายมะราชาโนทาเวทสุวรรณโนมะรนังสุขัง อรหังสุขโตนะโมพุทธายะปุตตะกาโมละเพปุตตังธนะกาโมละเพธนังอธิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตตะวาอิติปิโส พระควายะมะราชาโนทาเวกสุวรรณโนมะระนังสุขังอรหังสุขโตนโมพุทธายะปตตะกาโมละเพปุตตังธนะกาโมละเพธนังอธิกาเย กายะยายะเทวานังปิยตังสุตตวาอิติปิโสภควายมราชาโนทาเวทสุวรรณโนมรนังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนังอัธิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตตวาอิติอิโสะควายมาราชาโนทาเวกสุวรรณนมระนังสุขังอรหังสุขโต นโมพุทธายะ